อูโน่เย้มินซึมชนะแล้วฮ่ามินเซไม่เคยชนะเลยสักตา งั้นตามกติกา ใครชนะต้องเป็นคนเอาเกมไปเก็บ มินซึมจัดการเก็บเกมเลยจ้า ได้เรื่องแค่นี้เอง เล่นชนะแล้วมีความสุขชะมัดเลยลั่นละลั่นละลั่นละลาอุ๊ยพี่เปปเปอร์มินถือ pop it มาเยอะแยะเลยอ้าวเด็กๆพี่เพิ่งสั่ง pop it วิเศษมาเพิ่มที่ครั้งที่แล้วพวกเราเล่นของพี่หมดไงครั้งนี้ห้ามมาเล่นเลยนะพี่จะเอาขึ้นไปเล่นบนห้องนอนแล้วนี่เล่นอะไรกันเนี่ยลกเลอะเทอะเต็มไปหมดเก็บบ้านให้มันเรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่ชูกระบาวมาบ่นไม่รู้ด้วยพี่ไปเล่น pop it ใหม่ดีกว่าอ้อแล้วครั้งนี้ห้ามมาแย่งของพี่เล่นอีกนะ ไปดีกว่าละลาละลาว้าวพี่เปปเปอร์มินซื้อ pop it วิเศษมาเพิ่มเยอะเลยอะอยากเล่นจังเลยอยากเล่นจังเลยไม่ได้นะมินซึมครั้งที่แล้วพวกเราเล่นของพี่เปปเปอร์มินจนหมดเลยจำไม่ได้หรอครั้งนี้เราห้ามไปยุ่งนะจริงด้วยจริงด้วยห้ามเด็ดขาดเลยนะปล่อยให้พี่เปปเปอร์มินเขาได้เล่นบ้างเดี๋ยวเขาโมโหขึ้นมาฟ้าผ่าไม่รู้ด้วยจ้าจ้าจ้ามินซึมไม่ได้บอกว่าจะเล่นสันหน่อยมินซึมเอาไพ่อูโน่ไปเก็บที่ห้องใต้หลังคาดีกว่า ฮึบฮึบฮึบโอ้ยหนักชะมัดเอาไว้ตรงนี้ละกันวางตรงนี้วางตรงนี้ ห้องใต้หลังคานี่ก็น่ามานั่งเล่นจังเลยบรรยากาศก็ดีดีอุ๊ยนี่หมวกอะไรเนี่ยมาครั้งที่แล้วไม่เห็นจะเห็นเลย สวยจังเลยอะเหมือนหมวกแม่มดใส่ไปโชว์มินโซกับมินเซดีกว่า ฮึบพอดีเลยมินโซมินเซมินซึมมีอะไรมาอวดมินโซมินเซดูสิมินซึมเจอหมวกสวยๆนี่มินโซมินซึมขึ้นไปเก็บของนานจังเลยเนาะไม่ลงมาสักทีใช่ใช่ใช่สงสัยมัวแต่เล่นของเล่นบนห้องใต้หลังคาก็ห้องใต้หลังคามีของเล่นเก็บไว้ตั้งเยอะอะไรเนี่ยคุยอะไรกันเนี่ยมินซึมลงมาแล้วก็อยู่นี่ไงเอาหมวกสวยๆมาโชว์ด้วยนะสวยเปล่าสวยเปล่านี่ใกล้จะได้เวลาอาหารว่างแล้วนะเนี่ยมินซึมยังไม่ลงมาอีกเดี๋ยวก็กินของมินซึมให้หมดซะเลยไม่ได้นะไม่ได้นะถ้ามินซึมไม่ลงมาต้องของมินซึมมาแบ่งกันคนละครึ่งให้มินเซกินคนเดียวหมดนะฮะอะไรเนี่ยคุยอะไรกันแกล้งมินซึมปะเนี่ยมินโซมินเซมินโซมินเซเป็นอะไรไม่ได้ยินมินซึมหรอโอเคก็ได้มินโซถ้ามินซึมยังไม่ลงมาอีกนะเดี๋ยวเรามาแบ่งขนมของมินซึมกินกันสองคนดีกว่าลงมาช้าก็ไม่ต้องกินขนมมันชักแปลกๆแล้วนะเนี่ยเหมือนสองคนนี้จะไม่เห็นมินซึมหรือว่าหมวกที่มินซึมใส่จะเป็นหมวกล่องหน ลองไปเดินใกล้ๆดูสินี่อุ๊ยมินโซดึงผมมินเซเหรอเปล่าเปล่ามินโซนั่งเฉยๆเลยนะยังไม่ได้ขยับเลยหา ถ้าจะจริงนะเนี่ยนี่โอ๊ยมินเซดึงผมมินโซทำไมอะไรล่ะมินโซมีแต่มินโซแหละมาดึงผมมินเซมินเซยังไม่ได้ขยับเลยสักนิดเอ๊ะมินโซว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วนะเนี่ยบ้านเรามีผีหรือเปล่าเนี่ยมินเซ ผีอะไรจ้าผีอะไรจ้าเด็กๆเล่าเรื่องผีกันอยู่หรอไม่ได้คุยเรื่องผีค่ะพี่ชูกระบาวมินโซกับมินเซกำลังรู้สึกว่าบ้านเราเหมือนมีอะไรแปลกๆค่ะเหมือนมีใครมาดึงผมเราสองคนเลยโอ้ยไม่มีอะไรหรอกจ้าอย่าคิดมากเลยไปช่วยพี่ยกขนมดีกว่าพี่เตรียมขนมสำหรับอาหารว่างวันนี้รับรองเด็ดสุดๆไปช่วยพี่ยกจากในครัวหน่อยนะเย้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะกำลังอยากกินขนมเลยมินโซตามมาเร็วตามมาเร็วไปกันค่ะพี่ชูกระบาว ขนมมาแล้วมินซึมต้องอดกินแน่ๆยังไม่ยอมลงมาสักที อุ๊ยอันนี้มันหมวกล่องหนจริงๆด้วยไม่มีใครเห็นเราเลยสุดยอดทีนี้มินซึมจะทำอะไรก็ไม่มีใครเห็นฮึมินโซกับมินเซนะจะมากินขนมของมินซึมหมดใจร้ายที่สุดเลยดีและเราอยู่ชิวๆรอกินขนมตรงนี้ไม่ต้องไปช่วยสองคนนั้นยกขนมจากในครัวนั่งรอกินสบายๆดีกว่าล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 าขนมน่ากินสุดๆโอ้ยจานนี้หอมช็อกโกแลตจังเลย ว้าวน่ากินชะมัดเลยมาแล้วครบสำหรับทุกคนแล้วจ้า นี่เด็กๆขนมอะทานได้กันแค่คนละ1ชิ้นนะเพราะว่าร้านนี้ขายดีสุดๆนี่พี่ซื้อมาได้5ชิ้นอะพอดีพวกเรา5คนซื้อมาก่อนไม่ได้เลยอะแล้วนี่มินซึมกับพี่เปปเปอร์มินไปไหนละจ๊ะฮึบฮึบฮึบโอ้โหอะไรเนี่ยเปปเปอร์มินซื้อ pop it อะไรเยอะแยะแล้วนี่ได้เวลากินขนมแล้วมากินขนมกันเดี๋ยวเปปเปอร์มินค่อยมากินทีหลังนะเหลือไว้ให้เปปเปอร์มินด้วยนะห้ามกินกันหมดเด็ดขาดเปปเปอร์มินขอเก็บ pop it ให้หมดก่อนนี่ขนขึ้นห้องนอนไป 4-5 รอบแล้วไม่หมดสักทีเฮ้ยเรานี่ซื้อมาเยอะไปปะเนี่ยฮึบฮึบฮึบอ้าวงั้นก็เหลือเรากินกันแค่3คนงั้นเราก็กินกันก่อนเราก็เหลือไว้ให้มินซึมกับพี่เปปเปอร์มินเนาะอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้มินโซมินเซแย่งเรากินหมดแน่นอนไม่มีเหลือไว้ให้หรอกถ้าอย่างนั้นตอนที่พวกนี้เผลอเราต้องแอบกินก่อนดีกว่าอันนี้ใกล้ๆหอมช็อกโกแลตน่าดูกินเลยอ้อม โหอร่อยจริงด้วย กินอีกอันได้ไหมเนี่ยแต่พี่ชูกระบ้าบอกให้กินคนละอันแต่ถ้าเรากินอีกอันก็ไม่มีใครเห็นนี่นา อันนี้ละกันมาแล้วอ้อมโอ้ยอร่อยสุดยอดโอ้ยอิ่ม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 พอแล้วพอแล้วมีหมวกล่องหนนี่ดีจริงๆเลยเราล่องหนไปดู pop it ใหม่ของพี่เปปเปอร์มินดีกว่า ลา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 กินกันเลยเด็กๆอุ้ยทำไมเหลือขนมแค่3ชิ้นล่ะมินโซมินเซกินแล้วหรอยังเลยค่ะมินโซก็นั่งคุยกับพี่ชูกระบาวอยู่ยังไม่ทันกินอะไรเลยมินเซเหมือนกันค่ะนั่งห่างโต๊ะขนาดนี้ยังกินไม่ได้หรอกค่ะพี่ชูกระบาวเอ้าเป็นไปได้ไงอะนี่เด็กๆเมื่อกี้พวกเรายกกันมากี่ชิ้นน่ะยกกันมา5ชิ้นหรือว่าเพิ่งยกกันมาแค่3ชิ้นมินโซยก1ชิ้นค่ะมินเซยก1ชิ้นค่ะเอ๊ะพี่ก็ว่าพี่ยกมา3ชิ้นนะหรือพี่เบอร์เรายกมาแค่ชิ้นเดียวเด็กๆกินกันไปก่อนนะเดี๋ยวขอพี่ไปดูในครัวก่อนนี่เรางงหรือเปล่าเนี่ยวันนี้มันมีแต่เรื่องแปลกๆจริงๆนะมินโซจริงด้วยจริงด้วยกลัวจนขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห นี่เราสั่งมาเยอะไปปะเนี่ยเต็มห้องไปหมดแทบจะไม่มีที่เดินแล้วแต่เอ๊ะไม่เป็นไรหรอกนี่มัน pop it วิเศษนี่นาพอเรา pop pop ไปมันก็จะกลายเป็นของจริงถ้าเป็น pop it ที่เป็นของกินเรากินเข้าไปมันก็หายไปแล้วไม่รกบ้านหรอก เล่นอันไหนก่อนดีนะเอาอันที่เป็นของกินก่อนดีไหมนะหรือเราจะกินสับปะรดดีนะ โอ้โหว้าวพี่เปปเปอร์มินต์สั่ง pop it มาเยอะมากเลยอะเห็นแล้วอยากเล่นจังเลยอุ๊ยอันนี้ pop it แฮมเบอร์เกอร์ครั้งที่แล้วที่เล่นพอ pop pop แล้วกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์จริงอร่อยสุดๆขอมินซึมไปกินก่อนแล้วนะ ย่อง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 ยังไม่กินสับปะรดดีกว่าคัพเค้กก็ยังไม่กินเราต้องกินของหนักๆก่อนครั้งที่แล้วเด็กๆบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์อร่อยมากแฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงนี้เอ้าหายไปไหนอะเปปเปอร์มินต์จำได้ว่าวางไว้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย หายไปไหนอะแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เอ๊ะหรือว่าเราจะทำตกข้างล่างแล้วงงลองไปหาข้างล่างหน่อยดีกว่าฮึบฮึบฮึบโอ้โหมินโซมินเซยังอยู่ตรงนี้อยู่อีกเหรอเนี่ยเราไปแอบเล่น pop it ในห้องใต้บันไดดีกว่า มินโซมินเซเห็น pop it แฮมเบอร์เกอร์ของพี่ไหมไม่เห็นเลยค่ะหายแล้วค่ะพี่เปปเปอร์มินใช่ใช่พี่ก็ว่าพี่ถือขึ้นไปแล้วนะแต่ไม่เจอเลยอะไม่รู้หายไปไหนแล้วก็หายได้ยังไงพี่ละงงวันนี้บ้านเรามีแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่เปปเปอร์มินทุกคนพี่ไปหาในครัวแล้วก็ไม่เจอเค้กสองอันนั้นน่ะอยู่ดีๆเค้กจะหายไปได้ยังไงเนี่ยฮะเค้กหายเหรอหรือว่าบ้านเราจะมีหนู หนูกินเค้กไปแล้วก็มาเหยียบ pop it ของเปปเปอร์มินต์พอ pop it ของเปปเปอร์มินต์กลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์จริงๆหนูก็กินไปมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยหนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหนต้องอยู่ที่มืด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 แถวแถวใต้บันไดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทำไมตรงนี้เหมือนเปปเปอร์มินต์มือไปโดนอะไรเลยเนี่ยเหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้แต่มองไม่เห็นจะเจออะไรเลยล่ะอะไรเนี่ยว้ายว้ายหมวกหลุดเลยมินซึมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะทำไมพี่ไม่เห็นฮะมินซึมจริงด้วยเมื่อกี้ไม่เห็นจะมีมินซึมอยู่ตรงนั้นเลยอุ๊ยแล้วนั่นมัน pop it แฮมเบอร์เกอร์ของพี่นี่นา เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนพอดีว่ามินซึมอะไปเจอหมวกใบนี้ที่ห้องใต้หลังคาข้างบนค่ะแล้วพอมินซึมใส่อะก็ไม่มีใครเห็นมินซึมเลยมินซึมก็เลยเล่นนู่นนิดนี่หน่อยสนุกสนุกอะค่ะทุกคนฮะอะไรนะหมวกล่องหนสุดยอดเจ๋งสุดๆอ๋อหมวกล่องหนใบนี้นางฟ้ายูนิคอร์นเขามาฝากไว้แล้วชูการ์บาวก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่ไหนดีก็เลยไปเก็บไว้ที่ห้องใต้หลังคาอ๋อถ้างั้น ต้องเป็นมินซึมแน่ๆที่แอบกินเค้กไป2ก้อนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแฮ่แฮ่ใช่แล้วก็มันอร่อยอ่ะกินไปอันนึงมันก็อยากกินอีกแล้วมินซึมก็ได้ยินนะว่ามินโซกับมินเซวางแผนกันว่าถ้ามินซึมมากินไม่ทันอ่ะมินโซกับมินเซจะกินของมินซึมแม่มินโซกับมินเซล้อเล่นน่ะไม่ได้จะกินของมินซึมจริงๆซะหน่อยแต่ดูสิมินซึมอ่ะกินไปจริงๆเลยคนเดียวต้อง2อันแล้วจะทำไงดีล่ะเนี่ยไม่มีพอยทุกคนแล้วเหลือแค่3ชิ้นเองอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเด็กๆเค้กตอนนี้มี3ก้อนก็เดี๋ยวกินคนละ1ก้อนแล้วอีกก้อนหนึ่งอ่ะพี่กับพี่เปปเปอร์มินต์แบ่งกันคนละครึ่งได้ใช่ใช่ไม่ต้องทะเลาะแย่งกันพี่กินครึ่งเดียวก็ได้แต่ที่สำคัญนะหมวกล่องหนอันนั้นอ่ะเอามาให้พี่เล่นเลยของเจ๋งๆแบบนี้เปปเปอร์มินต์ต้องลองซะหน่อยฮ่าฮ่าฮ่าขอไปเล่นล่องหนก่อนนะทุกคนลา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 หมวกล่องหนเจ๋งสุดๆไปเลย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ